โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ที่ฮักแพงทุกๆคนเนาะมื้อนี้พบพ้อกับสะไภ้อุบลอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาหวยมาห้องพี่น้องมื้อนี้ มาคนเดียวพี่น้องเพราะว่าบ่าวค่อยเล่าเราไปยามบ่วงเนาะเดี๋ยวเราก็เลาะมาทางนี้เนาะพี่น้อง <coughs> สะไภ้อุบลพาพี่น้องมาหวยมาห้องบ่แม่นมาหาหน่อไม้เด้อพี่น้องมาหาเห็ดเนาะเพราะว่าได้ยินข่าวว่าเพิ่นว่าเห็ดเห็ดปวกออกพี่น้อง แต่ว่าสะไภ้อุบลยังบ่ทันพ้อจักดอกอยู่พี่น้องเดี๋ยวมาหาเบิ่งแต่ว่าจักสิได้เห็ดอีหยังเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามาฮอด อันนี้สิเป็นป่าย่างเนาะพี่น้องแคมห้วยเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ มันสิเป็นต้นย่างพี่น้อง มาหา เฮ็ดหยังก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ สิ ให้พี่น้องเบิ่งว่าพี่น้องเอิ้นเฮ็ดหยังเนาะ นี่ นี่พี่น้อง อันนี้สิเป็นดอกเขาเลยพี่น้อง อันนี้สิเป็นหมดขึ้นแล้วเนาะ แต่ก็ยังพอเอาได้อยู่พี่น้อง เพิ่นเอิ้นเห็ด เห็ดอิหยังพี่น้อง เห็ดดินบ่เห็ดกอเห็ด เห็ดโคกเนาะพี่น้อง เห็ดโคกเห็ดสาบ มันสิอยู่นำใบตองเนาะพี่น้อง ใต้ใบตอง นี่พออีกแล้วพี่น้องนี่ มันสิอยู่ใต้ใบตองจังซี่พี่น้อง อืม อืม เห็ดเห็ดนี่ กำลังออกเนาะพี่น้อง ไข่โขกพี่น้องหมด ยุงก็หลายหลายพี่น้องเลย มันสิอยู่ใต้ใบตองพี่น้อง เขาคอยเปิดไปจังซี่ เคลียร์แห้งดอกรุดพี่น้อง เคลียร์แห้ง บ่ได้เห็ดปวกได้เห็ดอันนี้ก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ว่าหมู่เพิ่นไปหาเนาะเห็ดปวกว่าได้ยินแต่เพิ่นสาว่าได้ได้ แต่ว่าสะไภ้อุบลสิพาพี่น้องมาหาเห็ดอันนี้ดอก ใส่ถังพี่น้องได้ถังมาใส่ ถังสีเนาะ ยุงก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย เลยเอายากันยุงมานำ พออีกแล้วพี่น้อง อืม มันน้อยมันกำลังขึ้นพี่น้อง เป็นดอกน้อยๆปกไว้ ปกไว้หาเถื่อหนาเนาะพี่น้อง ยุงยุง ยุงพี่น้องยุง เพราะว่าคนก็สิมาหาแต่เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกสุดแล้วเห็ดเพาะช่วงนี้ <coughs> เขาสิบ่สนใจน้ำหวยน้ำหองคนใดดอก เบิดหม่องหาแล้วพี่น้องแถวนี้ เดี๋ยวลองขามไปเบิ่งฟางนั่นเนาะพี่น้อง ว่าต้นน่ะต้น ต้นยางสิหลายกว่าเนาะ ขามไปเบิ่งฟางนั้นลองเบิ่ง นี่น้ำน้ำหวยพี่น้องน้ำหอง หวยน้อย จะขามมันคือสิได้พี่น้อง ไปได้บ่หมองนี้ ก็ได้ขามมาหอดฝั่งนี้แล้วนะพี่น้องแต่ว่าสี่หกหกจักหน่อยพี่น้อง ติดไห้มันเพิ่นเนาะ ไห้มัน ฝั่งนั้นก็สิเป็นฝั่งน้องชะพี่น้อง บ่ไกล หม้อง <coughs> แม่น้องเมย์อยู่เนาะ ขามมาโน่นฝั่งนี้ลองเบิ่งเดี๋ยวหาเบิ่งก่อนพี่น้อง สิมีคือทางนั้นบ่ มาแล้วเนาะพี่น้องจากฝั่งทางนั้นเนาะ บ่มีพี่น้องเลย เห็ดทางนั้นบ่มีเนาะกลับมาทางเก่าพี่น้อง เวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วพี่น้อง <laughs> แต่ว่าบ่พอเนาะเห็ดปวกเนาะ จากหน้าตาเป็นอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะเลาะมาตามสายหวยพี่น้อง หวยใหญ่อันนี้ สิเป็นหวยใหญ่เนาะ <coughs> หวยบางโกยเพิ่นว่า เห็นก็สิเห็นแต่เห็ด เห็ดโคกเห็ดอันนี้เพิ่นว่าเนาะเห็ดโคกเห็ดดินนี่เนาะพี่น้อง สิเห็นแต่เห็ดอันนี้ เลาะไปเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง เพื่อพ่อหน้าตาเห็ดปวกเนาะมันเป็นจังไดเนาะ <laughs> ได้ยินแต่เพิ่นว่ามันออกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเลาะไปอีกก่อนจักหน่อยเนาะ เพื่อเพื่อพ่อน้องเพิ่นเนาะพี่น้องโอ้โอ้ยังไม่ ไปกันเลยพี่น้อง ป่าพี่น้อง ป่าเข้มห้วย ใกล้ๆสวนเนาะสวนยาง ที่พ่อใหญ่เพิ่นตัดพ่อใหญ่ดูแลอยู่เนาะ แคมห้วยเลาะห้วย เป็นหัวน้ำหมักจับเนาะข้างในนี่เป็นสวนยาง สวนยางที่ว่าหมองพ่อใหญ่เป็นดูแลอยู่เนาะ ก็เลาะไปตามจ่ายหัวเพิ่นหน่อย ตามเข้มหวยเนาะหมองเพิ่นว่ามันเคยออก เพิ่นว่ากำลัง กำลังขึ้นพี่น้องเฮ็ดน่ะ กำลังส่ำนิ้วมือส่ำอิหยังนี่เนาะ เลาะไปก่อนพี่น้อง คันเห็นก็สิให้พี่น้องเก็บน้ำกันเบิ่งน้ำกันแหละเนาะ เข้ามาทางในแล้วเนาะพี่น้องเข้ามาทางในสวนแล้ว มาเลาะเบิ่งทางในเบิ่งพี่น้อง เลาะ ไปสุดทั้งหวยทั้งผุนเนาะ แต่บ่พอพี่น้อง บ่เห็นเลย เดี๋ยวเลาะเบิ่งแถวนี้ก่อนพี่น้อง อันนี้สิเป็นทางในสวนเนาะ เป็น เป็นหินพี่น้อง เป็นพลานหิน เป็น เกาะเป็นกลุ่มอยู่เนาะ เป็นดอน ดอนป่าไม้เนาะ กลางสวน ถ้ามันยามมันออกพุ่นนะถ้ามันออกมันสิออกหลายเนาะ ออกแถวๆกลางหัวกลางสวนเนาะ เป็นสวนยางเพิ่นเห็น บริเวณแคมป่าเพิ่นว่า มันสิออกหลายเพิ่นว่าพี่น้อง คันออกมันสิออกเป็นหมู่อยู่ ยายเราว่าเนาะ เราบอกให้มาเบิ่งอยู่นี่หั้นล่ะพี่น้อง นี่ละหม้องมันออกนะพี่น้อง แต่ก็บ่มีวี่แววเนาะ สิเห็นโผล่ขึ้นมาจากดอก บัวขาว พอกับ ฝูงนี่ก็ดีเลย บัวขาว งัว สามสี่ตัวเนาะ มาหาเลาะกินหญ้าในหัวนะหัวสวนนะ บัวขาว บัวขาวหูยาวหูเติ่งสื่อ ไปเลาะเมื่อก็พี่น้องบ้านนี่ รู้สึกว่าได้ แม่มือใกล้ๆนึกว่าแม่นเห็ดปวกพี่น้อง หน้าตาคล้ายๆเห็ดปวก แต่ว่าเป็นเห็ดเบื่อพี่น้อง ดำๆทางใต้มัน ย่างเลาะจนเมื่อยพี่น้อง ย่างขาลอยเลยล่ะพี่น้อง โอ้ลำอีหลอกพี่น้องรู้จักบ่ลำอีหลอก แกงเนาะเป็นอ่อมได้ค่ะแกงใส่หน่อไม้พี่น้อง แต่ต้องเป็นซุ่มอ่อนๆขึ้นใหม่จังสิ นี่ ลำอีหลอก ฮอดแล้วพี่น้องฮอดทางมาบ้านแล้ว <laughs> ย่างมาฮอดทาง มองลงจากคนนี้ โดยเนาะพี่น้องย่างจน เมื่อยค่ะ <laughs> เพิ่นพี่น้อง สรุปแล้วก็คือบ่ได้เนาะพี่น้องเฮ็ดปวกสิได้ เฮ็ดโคกเฮ็ดสากแหละเฮ็ดดินแทนๆเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้กะสะไภ้อุบลจะขอจบสนิทกันเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สะไภ้อุบลนี่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อ เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆแล้วก็ขอขอบพระคุณสำหรับผู้ที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปของสะไภ้อุบลเนาะพี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี